สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับมุกอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mookk Narinrat จ้า คลิปนี้บอกเลยว่าจะพามาคาเฟ่ที่วิวสวยมาก มุมถ่ายรูปเยอะมาก และจะมาบอกมุมถ่ายรูปที่เด็ดดวงกันนะจ๊ะพูดยังไม่ทันขาดคำนะคะ แชร์ไปสักรูป2รูปที่หน้าร้านไปเลยจ้า ร้านชื่อ Coffee บ่อนะคะ อยู่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนประกวดนางงามไหม และอีกมุมหนึ่งก็ตรงหน้า front เขาเลย แสงเข้ากำลังดีสวยมากตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีที่พักด้วยพร้อมอาหารเช้านะ คืนละ 900 บาท ก็เดี๋ยวจะพาไปรีวิวที่พักกันตอนท้ายคลิปนะคะ คือเดินเข้ามาที่นี่ก็มีความรู้สึกว่าอยากอยู่ที่นี่ทั้งวันจริงๆนะ คือด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นนะ แล้วก็มีสถานที่ถ่ายรูปที่ค่อนข้างเยอะนะนี่เขามีเป็นนี่เลยนะโซนถ่ายรูปนะ พร้อมกันยังคะทุกคน พร้อมแล้วก็ let's go เข้ามาข้างในของข้างในอีกทีนะคะ ก็จะเจอน้ำพุเอ๊ะหรือน้ำตก เอาเป็นว่าก็คือบรรยากาศร่มรื่นมาก และไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่นะคะ เขาจะมีหมอกจางๆและควันลอยมาเต็ม คือเขาก็จะวางในตามแต่ละจุดนะ ซึ่งพอถ่ายรูปออกมามันก็จะสร้างบรรยากาศทำให้รูปเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้น เดินต่อเข้ามาก็จะเจอมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่ง ซึ่งมุมนี้มุกชอบมาก feel เหมือนแบบมุมถ่ายรูป wedding อะ กับหลังก็จะเจอมุมสีม่วงๆตรงนั้น คือเกาหลีเกาใจมากแม่ ใครมาที่นี่คือต้องมาถ่ายรูปมุมนี้นะคะ ไปกันต่อจ้า เดินเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนจะมีที่เข้าไปอีกนะคะ เข้ามาตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นอีกธีมหนึ่งไปเลยนะ เหมือนจะเป็นธีมแคมปิ้งนะ แล้วก็มีกาน้ำร้อนมาเป็นพ็อปด้วยจ้า แล้วก็มีที่ลับอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นทางขึ้นสกายวอล์กนะแล้วก็เดินขึ้นมาเลย ขึ้นมานะคะ ก็จะพับกบแห่พบกับจุดชมวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะมันก็จะมีทางเดินไปอีกนะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วเราก็แวะชมวิวข้างล่างก่อนนะ วิวข้างล่างก็เป็นน้ำตกที่มุกพามาตอนแรกเลยที่เป็นทางเข้าอะค่ะ แล้วก็นี่เลยที่นั่งพักผ่อนนะคะ มุกว่าถ้ามาอากาศเย็นๆอะมุมนี้คือดีสุดๆไปเลย มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าลำธารเหรอ คือจะบอกว่าพื้นที่ใหญ่มากที่นี่นะคะ เขามีพื้นที่กว่า 8 ไร่นะจ๊ะ เราก็นั่งถ่ายรูปกันตรงนี้เลยระวังเก้าอี้นิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะหงายหลังหงายท้องเหมือนมุกได้นะคะ ตรงนี้ก็มีจุดเดินเข้าไปอีกจ้ะแม่ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่คาเฟ่แล้วมั้ง คือเรามาทัศนศึกษากันใช่ไหม คือเดินไปเรื่อยๆนะคะ แต่บอกเลยว่าเดินแล้วไม่เหนื่อยเลยนะ เพราะว่าคือมันเพลิน มันเพลิดเพลินมาก เพราะบรรยากาศดี แล้วก็มันร่มรื่นร่มเย็นอ่ะ ไปกันต่อไม่รอช้าจ้า อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ เอ้ยตอนนี้เราอยู่เหมือนอยู่ในเขาวงกตปะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แล้วคือถ้านั่งพักที่ไหนที่หนึ่งนะ นั่งพักแป๊บหนึ่งนะ เดินกลับอาจจะลืมทางได้นะ นี่ก็เป็นจุดฝั่งตรงข้ามกับที่พักของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวที่พักกันจ้า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่พักนะคะ ที่แจ้งไปว่าคืนละ 900 บาทฟรีอาหารเช้านะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันเลยจ้า ที่พักของมุกเนี่ยก็คืออยู่ตรงข้ามกับริมน้ำไปอีกนะ คือบรรยากาศที่นี่คือมัน ฝึกจริงๆนะทุกคน คือมุกมางานวันเกิดญาติ แล้วญาติเนี่ยก็คือจองที่พักไว้ให้นะคะ เพราะว่าที่พักมันก็ใกล้กับบ้านเขานะ คือต้องกราบงามๆเลยนะคะ ที่นี่จริงๆเลยอันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศข้างในนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีแบบห้องใหญ่ด้วยนะ แบบพักได้ 6 ท่านต่อห้องนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจเนี่ยจะชวนครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงมาที่นี่เนี่ย คือมุกก็แนะนำเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าที่นี่น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ เพราะว่าพลาสติกบนฝักบัวเนี่ยก็ยังไม่แกะออกนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยคือเขาน่าจะเพิ่งสร้างเสร็จนะ มันดูใหม่มากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า